ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่ๆมากเกินไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กดเลยครับ กดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongMaDu ค่ะ EP นี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปแคมปิ้งกันที่จังหวัดสระบุรี เราจะเดินทางไปที่มหานครหลักแห่งการแคมปิ้งกันที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่นี่เนี่ยถือเป็นจุดหลักๆของลานแคมปิ้งที่มุ่งเห็นใน GPS คือลานแคมปิ้งเยอะมาก ด้วยความที่เขามีลำธารชะอมไหลผ่าน ซึ่งน้ำใสไหลเย็นดูจากในรีวิวทาง Facebook หรือว่า YouTube ของแต่ละเจ้าน่าไปมากๆ เพราะว่าน้ำในลำธารนี้เป็นสีฟ้าใสเลยค่ะ น่าเล่นมากเลย แล้วเราก็ได้ฤกษ์ได้ยามมาเที่ยวกางเต็นท์กันที่ชะอมกันสักที เพราะชะอมน้ำมาแล้วเราเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ย ถ้าเดินทางจากกรุงเทพเลยเราจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ระยะทางก็ราวๆ 200 กิโล สามารถวิ่งมาทางเส้นพหลเข้าแก่งคอยสระบุรี หรือว่าจะวิ่งออกทางปทุมธานีนครนายก ตรงเส้นรังสิตนครนายก ตรงนั้นก็สามารถวิ่งได้ค่ะ ระยะทางไม่ได้ต่างกันมาก ถนนดีทั้ง2เส้นเลย เราเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้อีกสักประมาณ 20 นาทีก็จะไปถึงลานกางเต็นท์ของเราในวันนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่ณวนาแคมปิ้งกราวด์ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ รายงานสภาพอากาศวันนี้ค่ะ ช่วงนี้เราเดินทางกันช่วงเดือนสิงหาคมแล้วค่ะ เป็นกลางฤดูฝน อากาศวันนี้เป็นใจมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสดใส แดดแรง ดีใจมากๆเลยวันนี้ที่เราไม่ได้มาพร้อมกับฝน หวังว่าการกางเต็นท์ของเราวันนี้ก็จะไม่มีฝนเหมือนกัน แต่ต่อให้มีฝนเราก็เตรียมพร้อมค่ะ เหมือนทุกครั้งเราออกเต็นท์หน้าฝน เราเตรียมอุปกรณ์พร้อมมาก ทั้ง tarp ทั้งตัวเต็นท์ที่ทนแดดทนฝนน่าดูเลย ยังไงตอนนี้เราขับรถกันไปเรื่อยๆค่ะ ถึงลานแล้วเดี๋ยวปุ้งจะไปรีวิวชมรอบๆลานให้เพื่อนๆได้ดูค่ะว่าที่ณวนาแคมปิ้งกราวด์ชะอมจังหวัดสระบุรีจะสวยแล้วก็น่าพักแค่ไหน เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงลานกางเต็นท์ณ วนาแคมปิ้งกราวด์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขับรถลงมาแล้วก็จะเห็นบริเวณลานจอดรถ ตรงนี้เราเอารถมาจอดก่อนเพื่อจะไปที่จุดลงทะเบียนค่ะยังไงเดี๋ยวบ้งลงไปลงทะเบียนสำหรับกางเต็นท์คืนนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้บุ้งไปลงทะเบียนจ่ายเงินค่ากางเต็นท์ของคืนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะลานกางเต็นท์ที่นี่จะมีให้เลือก2ฝั่งมีทั้งฝั่งริมน้ำซึ่งเป็นลานหินแล้วก็ฝั่งใต้ต้นตะกูซึ่งเป็นลานหญ้าค่ะเดี๋ยวยังไงบุ้งขออนุญาตไป survey หาพื้นที่สำหรับกางเต็นท์คืนนี้แล้วก็เอาเต็นท์ลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ location การกางเต็นท์ของเราวันนี้เราเลือกโซนลานหญ้าซึ่งอยู่ใต้ต้นตะกูค่ะต้นตะกูพวกนี้เป็นต้นตะกูอายุประมาณ20ปีค่ะสูงใหญ่แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวยังไงบุ้งขออนุญาตไปขนของเข้าเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวลานให้ดูค่ะถ้าฝนไม่ตกนะฟ้าร้องฮึมๆมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ก็คือณ วนาแคมปิ้งกราวด์อยู่ที่ชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะลานกางเต็นท์ของเราวันนี้จุดเด่นหรือว่าไฮไลท์ของเขาคือบริเวณนี้ค่ะตรงนี้ก็คือบริเวณลานใต้ต้นตะกูค่ะเราจะเห็นความสวยงามของต้นตะกูซึ่งเขาปลูกเป็นป่าเลยเขาบอกว่ามีอายุประมาณ20ปีค่ะก็คือสูงใหญ่มากแล้วก็ดูแล้วมีการดูแลรักษาลานกิ่งลงมาสามารถกางข้างใต้ได้เพราะว่ากิ่งมันดูเป็นกิ่งแบบเล็กๆอะค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ เป็นไงคะ บรรยากาศโคตรร่มรื่นเลยค่ะใต้นี้ คราวนี้นอกจากลานหญ้าที่อยู่ใต้ต้นตะกูแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังมีลานริมน้ำด้วยไปเดี๋ยวบุ้งพาไปดูบริเวณลานริมน้ำซึ่งเป็นลานหินกันนะคะ เราเดินข้ามมาจากฝั่งลานหญ้าใต้ต้นตะกูเราก็จะเจอกับลำธารค่ะลำธารชะอม ซึ่งบริเวณหน้าลำธารเนี่ยทางลานเขาจะทำเป็นลานหินเอาไว้ เราสามารถมากางฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดินลงเล่นน้ำง่ายๆสบายๆ แต่เนื่องด้วยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือลานต้นตะกูเนาะเราก็เลยกางกันใต้ต้นตะกูค่ะ จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งบริเวณลานกางเต็นท์ของที่นี่เราสามารถจอดรถบริเวณถนนเนี่ยค่ะใกล้ๆลานได้ แต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงว่า มันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไหมเพราะว่านอกจากต้นตะกูที่นี่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อื่นๆที่ทางลานปลูกไว้เพื่อให้ร่มเงาด้วยค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ก็เอามาจอดไว้ที่จอดรถของทางลานที่เขาเตรียมไว้ให้ค่ะ ด้านนี้คือที่จอดรถค่ะ บริเวณด้านหน้าจุดลงทะเบียนตรงนี้เป็นที่จอดรถกว้างขวางค่ะ มีการปูหินเอาไว้อย่างดี ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องเฉอะแฉะเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้บุ้งพามาดูที่ลานหินอีกด้านนึงค่ะ ตรงนี้เป็นลานหินใกล้ๆกับจุดลงทะเบียนค่ะ กว้างขวางทีเดียว ด้านหน้าลานหินก่อนจะถึงลำธารก็จะมีสนามหญ้าเล็กๆ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้เอาทาร์ปลงนะคะ เพราะว่าจะเป็นทางเดินสำหรับลูกค้าที่มาเล่นน้ำ เราจะเห็นได้ว่าที่นี่จะมีตู้ไฟให้ใช้ด้วย หาง่ายค่ะ ตู้ไฟค่อนข้างวางถี่เลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องดึงสายไฟไกลด้วยค่ะ พูดถึงการเล่นน้ำที่นี่ลำธารที่นี่มีความลึกประมาณ 2-3 เมตรค่ะ จุดลึกที่สุด แล้วก็จะมีจุดตื้นๆระหว่างแก่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆเล่นไม่ชัวร์บุ้งแนะนำให้เช่าชูชีพค่ะ ที่ลานมีชูชีพให้เช่าด้วยอยู่ที่ตัวละ 30 บาท แต่ว่าจะมีค่ามัดจำด้วย 100 บาทค่ะ ส่วนห่วงยางจะอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อทางลานได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดลงทะเบียนที่บุ้งแวะมาลงทะเบียนจ่ายค่ากางเต็นท์ตอนที่เข้ามาที่นี่ค่ะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วเนี่ยยังเป็นจุดเช่าชูชีพ เช่าห่วงยาง แล้วก็เป็นร้านของชำเล็กๆด้วยค่ะ ด้านในมีเป็นพวกเครื่องดื่ม น้ำแข็งไอศครีม หรือว่าของใช้เล็กๆน้อยๆค่ะ ขายสำหรับคนที่จะมากางเต็นท์หรือว่าเป็นกางเกงที่สามารถซื้อเพื่อเปลี่ยนลงเล่นน้ำก็มีให้บริการเหมือนกันค่ะ ที่นี่มีน้ำแข็งขายนะคะน้ำแข็งจะอยู่ที่ถุงละ 10 บาทค่ะ สามารถมาติดต่อขอซื้อที่นี่ได้ตลอดเวลา ช่วงกลางคืนก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลลานที่จะอยู่แถวๆนี้ ถามซื้อได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวบุ้งพาไปดู ห้องน้ำจุดสำคัญของการมากางเต็นท์ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ไม่ได้ไกลจากลานกางเต็นท์มากค่ะ เราจะเห็นได้จากลานที่เรากางคือตรงนู้น ก็คือลานใต้ต้นตะกู ตรงนี้ก็คือลานริมน้ำ นะคะ เราเดินมาห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ข้างๆจุดลงทะเบียนค่ะ ห้องน้ำดูกว้างแล้วก็สวยงามดีค่ะ ห้องน้ำแบ่งเป็น2ฝั่งค่ะ ฝั่งผู้ชายกับฝั่งผู้หญิง ด้านหลังก็จะเป็น ที่ซักล้าง สำหรับล้างภาชนะ ก็จะมี อ่างแล้วก็พื้นที่เอาไว้ให้ตั้งของค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ มีทั้งหมด10อ่างเลยทีเดียว กว้างขวางมาก ข้อดีของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่มีถังขยะ สามารถทิ้งเศษอาหารเอาไว้ใกล้ๆกับอ่างล้างจานเลยค่ะ ปกติบางทีที่อื่นเนี่ยมันอยู่ไกลเนาะ ต้องเดินหอบหิ้วไปทิ้งอีกที่หนึ่ง บางคนเขาก็เลยทิ้งเอาไว้ตรงซิงค์ล้างจานเลย ซึ่งมุ่งมองว่ามีใกล้ๆใกล้มือดีกว่าค่ะ เรามาดูห้องน้ำฝั่งผู้ชายกันก่อนค่ะ ด้านหน้าฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชายจะมีอ่างล้างหน้าที่วางของ แล้วก็มีกระจกเอาไว้ให้ใช้บริการค่ะ จำนวนมากพอสมควรเลย แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งพักนั่งคอยสะดวกดีอยู่ค่ะสำหรับการเข้าห้องน้ำที่นี่มีรองเท้าไว้ให้เปลี่ยนอยู่ด้านหน้านะคะ พร้อมชั้นวางรองเท้าค่ะ ห้องน้ำที่นี่มีทิชชู่ให้ใช้ ฝั่งผู้ชายเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดมองด้วยสายตาด้านละ6ห้อง ก็คือแบ่งเป็นฝั่งอาบน้ำ6ห้อง ห้องอาบน้ำเนี่ยกว้างขวางค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ใช้บริการทุกห้อง มีที่แขวนเสื้อผ้าค่อนข้างใหญ่เลยดีมากเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ดูพื้นสิคะ ว้าว เขาจัดการดีมากค่ะ เพราะว่าห้องน้ำสะอาดมากเลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำแบบ ห้องส้วมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำชักโครก ซึ่งมีสายชำระด้วยค่ะ เดินมาด้านหลังห้องน้ำฝั่งผู้ชายค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นโถปัสสาวะค่ะ จะมาแอบอยู่ด้านหลังตรงนี้ โอเคค่ะ นี่เราเดินย้ายฝั่งไปดูฝั่งผู้หญิงกัน ห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ เดินจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ก็ได้อยู่แหละ ก็เนาะ มีตั้งฝั่งละ10กว่าห้อง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนค่ะ ห้องน้ำฝั่งผู้หญิงก็แบบเดียวกันค่ะ มีทั้งหมดด้านละ6ห้องค่ะ ด้านหนึ่งเป็นห้องสุขา ก็คือเป็นลักษณะชักโครกพร้อมสายชำระ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ซึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่แขวนอุปกรณ์ ซึ่งจะเยอะกว่าฝั่งผู้ชายหน่อย ผู้หญิงเราอุปกรณ์เยอะเนาะ แล้วก็จะมีชั้นวางเล็กๆสำหรับวางของค่ะ สะอาดเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าห้องน้ำก็จะมีเป็นเก้าอี้นั่งคอยและมุมถ่ายรูปเล็กๆค่ะ กับป้ายของลานกางเต็นท์ Na-Wana แคมปิ้งกราวด์ ซึ่งเราจะได้ background ด้านหลังเป็นป่าต้นตะกูค่ะ สวยงามมากๆ ถ่ายรูปตรงนี้ใครๆก็รู้นะว่าเรามาแล้วที่ Na-Wana แคมปิ้งกราวด์ สระบุรีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ถือเป็นเรื่องสำคัญของการมาแคมปิ้งก็คืออาหารการกินค่ะ สำหรับใครที่จะเตรียมเสบียงเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาทำเองอะระหว่างทางเข้ามาบุ้งเห็นร้านเยอะแยะเลย มีทั้งร้านของชำของสด หรือว่าจะเตรียมเป็นอาหารสำเร็จเข้ามาก็มีค่ะแถวๆนี้ลานกางเต็นท์เยอะมากก็คือติดติดติดกันหมดเลย ก็คือเราต้องดูป้ายให้ดีเนาะการเดินทางมาจริงๆไม่ยากค่ะคอย GPS ว่า Na-Wana ก็ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ทางขึ้นทางลงสะดวกสบายดีค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเตรียมของเข้ามาเอง เราสามารถสั่งอาหารเข้ามาในร้านได้ค่ะ ที่นี่จะมีร้านอาหารที่จะรับสั่งอาหารจากที่นี่ แล้วก็เอาเข้ามาส่ง ตอนนี้บุ้งกลับมาถึงเต็นท์แล้วค่ะ เหนื่อยเดินรอบร้านเลย แล้วก็ลืมบอกเรื่องหมูกระทะ เมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้เรื่องอาหารตามสั่งที่สั่งเข้ามาในร้านได้เนาะสำหรับหมูกระทะที่นี่เนี่ยเราจะต้องสั่งก่อนบ่าย 3 โมงค่ะ จะมีราคาอยู่ที่ 350 500 ก็แล้วแต่ปริมาณว่าทาน2คน4คนอะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถไปสั่งที่จุดลงทะเบียนได้ ก็เดี๋ยวจะมีจากร้านข้างนอกเขาเข้ามาส่งถึงในร้านได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องสำคัญก็คือกฎการเข้าพักแล้วก็ราคาค่ากางเต็นท์ที่นี่ค่ะสำหรับค่ากางเต็นท์ที่ Na-Wana เนี่ยจะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 200 บาท อายุ 12 ปีขึ้นไปก็คือคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็เด็กต่ำกว่า 12 ฟรีของเราเนี่ยจ่าย 3 คน เพราะว่าพี่บู 12 แล้วก็ทั้งหมด 600 บาทค่ะสำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่ แล้วก็สำหรับการเข้ามากางเนี่ยที่นี่ถ้าเป็นวันธรรมดาสามารถ walk in ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะต้องทำการจอง แล้วก็มีการโอนค่าลานเข้ามาก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันค่ะ แต่ไม่มีการล็อกโซนนะคะ ก็คือใครเข้ามาเช็คอินเลือกโซนก่อนได้กางก่อนค่ะ สามารถนำเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเข้ามาได้มีไฟให้ใช้ แต่ว่าถ้าเป็นแอร์ 9,000 BTU มีจ่ายเพิ่มเครื่องละ 200 บาท สัตว์เลี้ยงเข้าได้ค่ะ แต่จะต้องเป็นสัตว์ขนาดเล็กและมีสายจูง เวลาน้องขับถ่ายก็จะต้องตามเก็บให้ด้วย ก็คือรักษาความสะอาดให้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของช่วงรีวิวลานกางเต็นท์ที่ Na-Wana แคมปิ้งกราวด์สระบุรีค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันอีกครั้งในช่วงครัวแคมป์นะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งค่ะ เข้าสู่ช่วงครัวแคมป์ยามเย็นค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้เราจะทำเมนูอาหารที่เด็กๆโปรดปรานที่สุดอีกอย่างหนึ่งโปรดหลายอย่างมาก นั่นก็คือข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหมูทงคัตสึค่ะ แกงกะหรี่เราก็ใช้นี่ค่ะ เป็นก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปซึ่งหาซื้อได้เหมือนกันในซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เราจะเติมพอดีว่าที่บ้านในตู้เย็นมีคอหมูสไลด์เหลืออยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเติมเป็นโปรตีนเข้าไปให้เด็กๆ บวกกับหมูทงคัตสึทอดค่ะ ตอนนี้บุ้งหุงข้าวใกล้จะได้แล้วแหละ เพราะว่าหยุดเดือดปุๆแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมผักสำหรับทำแกงกะหรี่กันค่ะ ผักของบุ้งก็ง่ายๆค่ะ มีหอมใหญ่ มันฝรั่งแล้วก็แครอททุกอย่างก็หั่นตามใจชอบค่ะใครชอบชิ้นใหญ่ๆก็หั่นสามเหลี่ยมใหญ่นิดนึงส่วนเราเน้นทานเล็กๆง่ายๆก็หั่นลูกเต๋าชิ้นประมาณหนึ่งเดี๋ยวเรามาหั่นผักเตรียมกันไว้ค่ะทุกอย่างก็หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นใกล้เคียงกัน และก็มาถึงขั้นตอนการทำแกงกะหรี่ค่ะเปิดแก๊สก่อน ปกติเวลาบุ้งทำบุ้งจะผัดเอาผักทั้งหลายอะค่ะมาผัดก่อนนิดนึงโดยจะใส่น้ำมันลงไปด้วยกลัวผักติดกระทะแล้วก็เรามีโปรตีนก็เดี๋ยวก็อย่าลืมใส่เนาะเพราะว่าผักเราอะสุกยากทุกอย่างเลยค่ะใส่หอมใหญ่ลงไปก่อน ผัด2ที แล้วก็ใส่ ทุกอย่างนั่นแหละค่ะใส่ลงไปเลยเพราะสุกยากทุกอย่างเลย ใส่ผักลงไป แล้วตอนที่ผัดผักบุ้งก็จะโรยเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ หลังจากใส่เกลือแล้วก็คนๆไปนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่โปรตีนลงไปนี้บุ้งไม่ได้ใส่เยอะมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีหมูทอดอีก ถามว่าผัดโปรตีนผัดผักทุกอย่างอะค่ะมันยังไม่ต้องได้ถึงขั้นสุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำแล้วก็เหมือนกับต้มให้มันเปื่อยอีกนิดนึงแล้วถามว่าใส่ก้อนแกงกะหรี่ตอนไหนบุ้งจะใส่ตอนที่ผักเปื่อยนุ่มดีแล้วเพราะว่าก้อนแกงกะหรี่อะเคยทำที่บ้านแล้วถ้าไม่คนมันจะติดก้นหม้อค่ะแล้วมันจะไหม้เราก็เลยจะต้องทำพวกนี้ก่อน ตอนนี้บุ้งเอาน้ำมาเติมแล้วค่ะก็ต้มไปอย่างนี้แหละจนกว่าทุกอย่างมันจะสุกดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถึงขั้นตอนการใส่ก้อนแกงกะหรี่อีกทีตอนที่วัตถุดิบในนี้สุกแล้วก็นุ่มดีค่ะตอนนี้เราตุ๋นกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะก็แครอทแล้วก็มันฝรั่งก็เปื่อยนุ่มดีละเรามาใส่เครื่องแกงกะหรี่ก้อนกันก่อนใส่ก็ หักมันนิดนึงค่ะ ถ้าเอามาจากห้องช่องฟิตก็แข็งนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ของเราอยู่ด้านนอกมาเพราะเราขนใส่รถมาจากที่บ้านใส่ไปหมดเลยอันนี้บุ้งใส่ไปทั้งหมด6ก้อนเล็กปกติกล่องนึงมันจะมี12ก้อนก็แล้วแต่ขนาดค่ะว่าคุณทำหม้อเล็กหม้อใหญ่แต่ของเราวันนี้เราทำหม้อเล็กคนไปเรื่อยๆค่ะให้ก้อนแกงกะหรี่มันละลาย แล้วก็อย่างที่บุ้งบอกตอนต้นช่วงว่าก้อนแกงกะหรี่เนี่ยพอใส่ไปแล้วต้องขยันคนเพราะว่ามันจะติดก้นแล้วมันจะไหม้ก้นพอมันไหม้ก้นแล้วเราก็จะไม่ได้กินก็ต้องระวังมันนิดนึงค่ะไม่นานค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ละลายละพอก้อนแกงกะหรี่ละลายหมดอะค่ะจะสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยจะข้นขึ้นข้นเลยแหละเหมาะสำหรับราดข้าวเป็นที่สุด ละลายหมดก็เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟยกออก แล้วเดี๋ยวเราไปทอดหมูกัน มาถึงขั้นตอนของการทอดหมูค่ะ ก็ตั้งกระทะเติมน้ำมัน น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ จะได้ทอดได้เหลืองทั่วกัน หมูทงคัตสึของเราวันนี้บุ้งซื้อมาเป็นแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เอามาทอดนิดหน่อยก็ทานได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันค่ะ อร่อยเขาปรุงรสมาแล้ว แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังอะไรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แค่เอามาทอดตามคำแนะนำของเขา แล้วก็ทานกับอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ดีมากๆตัวนี้ที่บ้านชอบใช้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ บุ้งหรี่ไฟนิดนึง แล้วก็ใส่หมูลงไป ข้างนึงบุ้งทอดสักประมาณ2นาทีก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ กลับหมูกัน หมูทอดที่ใช้เวลารวดเร็วมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ บุ้งจะทอดไฟเบากับน้ำมันร้อนๆ จริงๆไฟไม่เบาเท่าไหร่นะ ไฟกลาง พูดผิดค่ะ ก็คือใช้ไฟบุ้งจะใช้ไฟกลางกับน้ำมันร้อนๆในการทอดหมู เพื่อที่หมูจะได้ไม่อมกระทะ เพราะเคยใช้ไฟแรง แล้วหมูไหม้ ไม่ได้กิน อดกินเลย ทำไม่ทันค่ะ ก็เอาที่เราตามสูตรเนี้ยค่ะ ได้กิน แล้วก็เหลืองกรอบอร่อยกำลังดีค่ะ สุกถึงข้างในด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดหมูเสร็จทีเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้ว หมูทอดที่รวดเร็วทันใจค่ะ เราทาน4คน เดี๋ยวเราทอดหมูกันทั้งหมด4ชิ้นค่ะ ในแพ็คหนึ่งก็จะมี4ชิ้นพอดีเลย เดี๋ยวใส่ที่เหลืออีก2ชิ้น ทอดเสร็จก็เดี๋ยวเอามา โปะข้าวราดแกงกะหรี่ ก็จะได้ทานแล้วค่ะ มื้อเย็นของเราเย็นนี้ ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น หมูทอดทงคัตสึ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาจัดจานให้เด็กๆกันค่ะ ก็ใส่ข้าวลงไปเลย หมูทอด 1ชิ้น แล้วก็ราดด้วยแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่เราทำเตรียมไว้คนนิดนึงนะคะ พอยกลงจากเตาอะค่ะ พอมันเย็นตัวแล้วมันจะเป็นเหมือนฟ้าๆขึ้นข้างบนนิดนึง แกงกะหรี่ของเราวันนี้มีทั้งผักแล้วก็มีทั้งคอหมูสไลด์เลยค่ะ ราดชุ่มๆเลยค่ะ เสร็จแล้ว เมนูครัวแคมป์ยามเย็นของเราวันนี้ ข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับหมูทอดทงคัตสึค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวยังไงบุ้งขออนุญาตทานข้าว ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเก็บล้างอะไรเรียบร้อยแล้วจะไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วค่ะ ยังไงพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงครัวแคมป์ยามเช้าค่ะสำหรับเช้านี้บุ้งชงเครื่องดื่มไว้ให้เด็กๆเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า เราจะมาทำอาหารเช้าสำหรับวันนี้กันมื้อเช้าวันนี้เราจะทำเป็นขนมปังพิซซ่าโบโลน่าค่ะทำง่ายๆหน้าแคมป์กันเลยจุดไฟก่อน ได้กระทะใบนี้มาใช้คุ้มจริงๆค่ะทำหมูย่างทำพิซซ่าขนมปังเบอร์เกอร์ไข่ดาวได้สารพัดเลยใบเดียวเอาอยู่ดีค่ะเรา4คนกินกันค่อนข้างเยอะก็กระทะใบใหญ่ๆใช้ใส่ขนมปังก่อน สำหรับหน้าพิซซ่าวันนี้บุ้งใช้เป็นโบโลน่าค่ะซื้อโบโลน่ามาจากร้านสะดวกซื้อปากทางเข้าแคมป์ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ซอสพิซซ่าเดี๋ยวนี้สะดวกมากมีเป็นหลอดบีบด้วยเป็นพิซซ่า spread แล้วก็จะมีตัวออริกาโนแห้งนิดหน่อยอันนี้พอดีที่บ้านมีติดอยู่ละก็เลยพกมาด้วยแล้วก็ใส่เป็นชีส slice ค่ะ กินขนมปังนิดนึงมันจะแรงไปหน่อย ขนมปังปิ้งก็เอาตามที่แต่ละบ้านชอบอะค่ะ กรอบๆนิดนึงก็ได้อันนี้พลิกไม่ทัน ขอบเริ่มดำเดี๋ยวมาขูดขอบออกก่อน ดีนะคะนี่เดี๋ยวบุ้งจะตั้งเป็นจานเสิร์ฟอย่างนี้เลยกินแบบบุฟเฟ่โอเค เสร็จละปิดไฟ ขอไปขูดขนมปังแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาตอนนี้บุ้งทะเลาะกับขนมปังขอบดำๆมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปขูดออกนิดหน่อยเรียบร้อยแล้ว เราใช้ตัวพิซซ่า spread ค่ะตัวนี้เนี่ยซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเลยยิ่งแถวแถวชะอมนะคะร้านสะดวกซื้อเขามีทุกอย่างแม้กระทั่งกระติกน้ำแข็งยอดเลยค่ะหาง่ายมากเพราะว่าที่นี่ลานกางเต็นท์เยอะเขาก็เลยปรับตัวให้ตอบโจทย์กับคนที่มาเที่ยวเนาะเราก็สะดวกขึ้นค่ะ ทา spread พิซซ่าแล้วค่ะบุ้งเอาออริกาโนแห้งที่พกมาโรยนิดนึงให้กลิ่นหอมๆโอเคเสร็จละ คราวนี้เรามาใส่หน้าของพิซซ่ากันบุ้งใช้เป็นโบโลน่าโปะเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยชีส อันนี้บุ้งใช้เป็นชีสแผ่นนะคะใครสะดวกใช้เป็นชีสขูดก็สามารถใช้ได้หรือว่าชีสแผ่นก็ได้ให้มันเป็นชีสจริงๆมีเป็นชีสซอสด้วยนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่ามันจะให้อีก feeling นึงก็แล้วแต่ใครชอบค่ะว่าจะหยิบใช้เป็นตัวไหนนี้แกะเป็นแผ่นๆแล้วก็โปะลงไปเลย โปะชีสเสร็จแล้ว จากนั้นมุ้งจะใช้วิธี burn ค่ะ ถามว่า burn ทำไม หนึ่งมีไอเดียว่าเอ๊ะมันน่าจะเยิ้มๆนิดนึงคล้ายๆกับข้าวเตาอบ กับสองคือให้มันยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะรู้สึกว่าสบายเกินไปละไม่งั้นเดี๋ยวแค่ปิดๆก็เป็นแซนด์วิชพิซซ่าเนาะเอาสักนิด เสร็จแล้วค่ะ เมนูครัวแคมป์ยามเช้าของเราง่ายๆวันนี้เป็นขนมปังพิซซ่า burn เสร็จแล้วใครจะประกบกินเป็นเหมือนแซนด์วิชพิซซ่าก็ตามสะดวกค่ะทานง่ายๆเดี๋ยวจะเรียกเด็กๆมาทานมื้อเช้ากัน ยังไงเราขอปิดคลิปกันด้วยอาหารเช้าสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลานกางเต็นท์วันนี้ ณ วนาแคมปิ้งกราวด์ได้บรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆตอนเช้าอากาศดีเย็นสบายค่ะใต้ต้นตะกู 20 ปี ที่นี่มีดีทั้งบรรยากาศใต้ต้นไม้ แล้วก็มีน้ำให้เล่นมีลานหินริมน้ำด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับทริปหน้าเร็วๆนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วลาด้วยอาหารเช้ามื้อนี้เลย บ๊ายบาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ